สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปที่สวนสัตว์สงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้สวนสัตว์สงขลาครับได้ให้เจ้าจ้อนลิงชิมแปนซี แสนรู้ฉลาดและก็กวนโอ้ยจริงๆครับทายผลฟุตบอลยูโรคู่ระหว่างอังกฤษกับยูเครนซึ่งจะเตะกันในตีสองของคืนนี้นะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เจ้าจ้อนครับ พระเอกเลยครับบอลยูโรปีนี้ทายผลคู่อังกฤษนี่ถูกมาแล้วสองครั้งครับครั้งแรกก็อังกฤษชนะโครเอเชียครั้งที่สองอังกฤษชนะเยอรมันครับ มาครั้งนี้ครับก็ให้มันทายครับว่าอังกฤษจะชนะโครเอเชียหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มาแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ
อันนี้เล่นสองลูก
เฮ้เลยครับงานนี้ครับเจ้าจ้อนครับดึงป้ายอังกฤษลงมาวิ่ง ไปรอบคอกเลยครับนี่ครับอังกฤษอีกแล้วครับวิ่งโบกสะบัดตีไปกับพื้นแบบนี้ครับ อีกครั้งนึงครับเจ้าจ้อนก็เลือกทีมอังกฤษอีกแล้วครับเฮกันเลยครับอันนี้ครับอังกฤษนี่แฟนบอลไทยเยอะครับ เจ้าจ้อนครับแม่รู้จักอยู่จริงๆ อยู่เป็นก็เรียกว่าอยู่เป็นครับนี่ตบมือเลยครับ หลังจากเลือกทีมอังกฤษก็เรียกว่าอยู่เป็นครับ คืนนี้ครับมาดูกันครับว่าเจ้าจ้อนจะทายถูกเป็นครั้งที่สามอีกหรือเปล่านะครับ ดูมันเลยครับที่ว่ามันกวนโอยมันกวนโอยนี่มันยิ้มแบบนี้แหละครับ หลังจากที่ทายผลเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าได้อะไรเป็นรางวัลครับ อ่ะมารับรางวัลเลยครับมารับรางวัลเลยครับ โอ้โหลีลาดูสิครับนี่จะไปดูตัวจริงนะครับเออโอ้โหอยากเห็นตัวจริงจริงๆเลยครับ ได้น้ำแดงเป็นรางวัลพร้อมกับมะม่วงสุกนะครับนี่ก็เป็นสีสันของบอลยูโรปีนี้ครับซึ่งทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลานะครับ เราไปเกาะติดเจ้าจ้อนมาทุกครั้งแล้วครับที่มันทายผลฟุตบอลยูโรคู่บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์แล้วก็คู่ที่เป็น ขวัญใจเป็นมีคนไทยชื่นชอบครับอย่างอังกฤษเนี่ยครับแฟนบอลเยอะครับเจ้าจ้อนก็ทายผลมาถูกมาตลอดนะครับก็มาดูกันครับ ทางสวนสัตว์สงขลาก็จะให้เจ้าจ้อนทายผลคู่สำคัญสำคัญไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะทายถูกไปตลอดหรือเปล่า งานนี้อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าทายถูกทุกคู่นะครับรางวัลไม่ใช่ว่าจะเป็นน้ำแดงมะม่วงสุกหรือว่าทุเรียนหมอนทองอย่างที่ผ่านมานะครับแน่นอนงานนี้ ไอจอนหรือว่าคุณจอนนี่ตอนนี้แหละครับรับรองครับได้เมียเป็นนายชาวอังกฤษแน่นอนครับ
มันบาเผื่อนะ
มันแบบชอบทุเรียน
ร้อยร้อยร้อย
เออเออ
แหมมานะมาหน้ากล้อง แหม
เออช่องเก้าเขาบอกเขาหล่อนะเนี่ยเขาหล่อ
โอ้ยสายลมดี
เท่เลย
ครับ
เรียกบูบู
ทุ่ม
เอาเลยไหม
สเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ ห้าทุ่มพร้อมกับ เดนมาร์ก สาสาธารณรัฐเช็ก มารับเลยดีครับ
โยนไปเลยครับ
มองหน้า ชอบ
ไม่
ไม่จะหลับ
บาสบาส
เมื่อกี้ไปซ้อมเมื่อกี้ไปซ้อม แล้วไปไปเดินหน่อย
บ๊ายบาย
จอน บ๊ายบาย ยังจับมือเลย บ๊ายบาย
ร้านนี้สำคัญเลย
ตีสอง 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 วันนี้วันศุกร์ตีสองตีสองตีสองเบลเยียมอิตาลี